คำนี้ดี
Focus.
วันนี้พูดถึงเรื่องสำนวน fair enough นะครับ เป็นสำนวนที่หน้าตาดูง่ายๆ แต่ว่าการใช้อาจจะงงๆเล็กน้อย
อืม
นะครับคำว่า fair แปลว่า
เท่าเทียมกัน
ยุติธรรม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็คำว่า enough ก็แปลว่า
พอเพียงค่ะ
อันเองนะครับ แต่ fair enough หมายถึงยังไง จริงๆ ถ้าสมมติเกิดจะพูดเป็นภาษาอังกฤษสำนวนอื่นคำว่า fair enough อาจจะพูดได้ว่า that's acceptable คือยอมรับได้ หรือว่า that's reasonable ก็ดูเป็นเหตุเป็นผลนะ หรือ that makes sense ก็คือก็น่าจะเป็นตามนั้นนะ โดยตรรกะก็โอเค หรือว่า okay fine คำว่า okay fine ก็แปลว่าไม่ใช่ yes alright okay แต่ว่ามันจะมีความกัดฟันนิดๆ แปลว่า
อืม
เราไม่ได้ยอมรับมัน100%ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้น100%แต่ที่อธิบายมาเรื่องราวที่เป็นอยู่ก็เข้าใจได้ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
มาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะครับ สมมติมีการทำงานร่วมกัน แล้วก็มีเพื่อนมาตามงานนะครับ
ค่ะ
น้องจีมาตามงานพี่ละพี่ใช้เวลาทำงานนานกว่าที่สัญญากันไว้
ค่ะ
น่าจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แล้วพี่ก็บอกว่า เฮ้ย เข้าใจนะว่าอยากได้งานด่วนนะแต่ว่าก็ต้องรู้เหมือนกันว่างานนี้มันยากนะ อยากจะให้งานมันออกมาดีหรือเปล่า ถ้าอยากจะให้งานออกมาดีก็อย่าเร่งมาก
อืม
น้องจีก็ตอบว่า
Alright, fair enough, but please do it as fast as you can, okay?
เพราะว่าจริงๆ น้องจีอยากได้งานเดี๋ยวนี้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันช้า เพราะว่าเราอยากให้งานมันดีไม่ใช่เหรอ
อืม
เพราะฉะนั้น fair enough ที่อธิบายมาทั้งหมดก็ยอมรับได้นะครับ หรือว่าอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ เช่น ถ้าเกิดเป็นเรื่องของบริษัทที่กำลังพยายามเอาตัวรอดในช่วงโควิดนี้นะครับ
อืม
เราก็อาจจะมาต้องมาคุยกันในหมู่ผู้บริหาร แล้วก็บอกว่าถ้าเราอยากจะอยู่รอดนะ เราต้องตัดค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งเลย
อืมนี่ก็อาจจะบอกไปว่า Fair enough, I think everyone will understand it needs to be done. ก็คือเข้าใจได้ว่าแบบมันจำเป็นจริงๆแหละ
ไอ offer เนี้ยไม่ใช่ offer ที่ทุกคนจะ happy หรอก แต่ว่าเข้าใจได้ว่าทำไมต้องทำ เพราะฉะนั้นเราก็ fair enough นะครับ ก็คือยอมรับได้นะครับอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งเช่นสมมตินะครับ ว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาจ้างคนทำสินค้าอย่างหนึ่ง ซึ่งใช้เวลานานมากๆเลย แล้วลูกค้าก็เริ่มวีนแล้วนะครับว่าทำไมไม่เสร็จสักที
อือหือ
นะครับ ลูกค้าก็อาจจะบอกว่าเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่รออีกแค่วันเดียวนะ ถ้าสมมุติเกิดอีกหนึ่งวันยังไม่ได้ พี่ก็จะไปจ้างคนอื่นแล้วนะ
โดนขู่มาอย่างนี้ก็อาจจะตอบว่าแบบ
นี่ก็ โดน
Fair enough, you've been very patient with us. I'll have it done by tomorrow, you can mark my word.
อืม ก็ไม่ใช่การ happy นะกับการที่ลูกค้าขู่อย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกกดดัน แต่ว่าลูกค้าก็ดีเหลือเกินแล้วที่
อืม
ยังให้โอกาส แล้วก็จ้างเรามาตลอดอ่ะ sense มันคือประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
fair enough เข้าใจได้ว่าทำไมพี่โกรธ แล้วทำไมพี่เริ่มขู่ผมแล้ว แต่ว่า ขอเวลาอีกแค่วันเดียวจริง ๆ สัญญาเลยนะครับ you can have my word ก็คือสัญญาว่าพรุ่งนี้เสร็จจริง
อืม
ๆ ประมาณนี้นะครับ
ใช่
อีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ เช่นเรื่องของการต่อราคานะครับ
อืม
อาจจะไปแบบซื้อของกัน แล้วก็ มีการบอกว่า โอ้โห2,000เนี่ย แพงไปนะ
อืม
เอออีกคนก็อาจจะบอกว่า แต่มันหายากนะน้องนี่มัน rare item เลยนะ
อืมใช่ค่ะ
เออบอกว่า พี่แต่มันมีรอยขีดอยู่ตรงนี้นิดนึง
<chuckles>
1,800แล้วกัน
อืม fair enough
ก็คือตอนแรกกะว่าจะ ขาย2,000ซะหน่อย แต่แบบเอ้า
อืม
ดันตาดีเห็นรอยขีด รอยขูดนี้นะครับ ก็โดนตอบเป็น1,800fair enough
อืม
ก็ได้มันคือ sense นี้ว่า fine ได้ยอมรับได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ใช้เวลาไปต่อของกันนะครับ อีกอันนึงเช่นสมมติเป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ในบริษัทใหม่ที่มี CEO ใหม่เข้ามาบริหารนะครับ แล้วเพื่อนก็อาจจะบ่นว่า โห CEO ใหม่เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับ
อืม
ผ่านไป 3 เดือนแล้ว ยังไม่เห็นผลงานอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ยแต่อย่าลืมนะว่า CEO คนก่อนหน้านั้นเนี่ยทำไว้ห่วยแค่ไหน
โอ้ใช่
3 เดือนแรกเนี่ยยังสร้างผลงานไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องไปแบบซ่อมไปกอบกู้สิ่งที่คนเก่าทำพังเอาไว้
อืม
ได้ยินดังนี้แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า
Oh, fair enough, but he needs to up his game fast.
จริงอยู่ที่เราไม่พอใจว่า CEO ไม่มีผลงานนะ แต่ที่เพื่อนอธิบายมาก็เฮ้ยเข้าใจได้
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ามันก็จริงแหละ แต่ก็ขอบ่นอีกนิดหนึ่งว่าแต่เอ้ยยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องรีบแสดงผลงานหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือตัวอย่างการใช้คำว่า fair enough ซึ่งอาจจะเป็นการยอมรับแบบไม่ค่อยจะเต็มใจ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับชีวิตจริงของคุณทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความรู้สึกแบบนี้รู้แล้วนะครับว่าต้องใช้สำนวนไหนในการตอบโต้บทสนทนาครับ
อืม